ฮะ
แล้ว
โทรศัพท์ใคร ครูนี้ สวัสดีค่ะ พบกับช่องพาซิ่งแปดแปดค่ะ เสี่ยตินพาซิ่งแปดแปดมาทำอะไรกันเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พอมาแต่เช้าแล้วดู
แล้วพ่อมาทำอะไร เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยมาทำอะไรตอนเนี้ยมาทำอะไร สวัสดีค่ะ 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 โอ้มารำตรดมารำตรด ประเพณีเขมรนะคะ ประเพณีเขมร อืม อืม
มึงยังไม่อยากไปกินข้าว
อืม
มีรูตรงนี้ เขามารำตรดกัน
ไม่รู้ นี่นะลำ ลำตรดลำตดประเพณีโบราณ แล้วเราเราจะมาดอดู ยายลำตรดจะลำแบบไหนเนาะลำตรดเนาะยายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คนสวย
ยายจะมารำตรดให้ดูนะคะ
แล้วลูกผู้ใหญ่บ้าน
เราได้ เราจะได้ลง YouTube
อ๋อตรดจะได้ลง YouTube เดี๋ยวเรามารอชมกันค่ะลำตรดเป็นยังไงเนาะประเพณีเขมร
ฮัลโหลป๊อกป๊อก ฮัลโหล
เรียบพร้อมค่ะ
รอรอ
นี่มือกลองอยู่นี่ค่ะ
อ๋ออันนี้ให้เจ้าภาพค่ะไหน อ๋อนี่ค่ะ
รอเราไปเอากัน รอเราเอากัน
ได้แล้ว จึงเจียนนาระบองไดโกงว่าซัมมารัง
จึงเจนนาระบองไดโกงว่าซัมรัง
โอ เฮา
โอ้ยาลำเป็นด้วยยาลำเป็นด้วยนะ
จับเตียงอาโจลบานว่าข้างอานา
โอ้เฮามาจับยา จุลบาน
ข้างเด็กญาเดิมโดงข้างตะบงว่าเดิมสลา
ข้างอะไรยาเดิมโน ข้างตะบงเดิมสลา
โยลบานข้างหน้าปลายปรับมาตรดหน้าพอง
โยลบานข้างหน้า ปรับตรดหน้าพอง
นักร้อง
เฮ้ ตรดมองไงแรงอาเนี่ยตรดว่าเจ็ดนะสับ
รถนะโม
หัวเราะกันเองแล้วหัวเราะ
ไอ้แกงว่าโมเรื่อง
แม่มันจื้อ แกงโมเรื่อง
เมียตรดหน้าเจ็ดสิบ ดับดับปรุงปิลดัง
เมียตรดหน้าเจ็ดสิบมาดับดับปรุงปิลดัง
นี่ใครยังไม่เคยเห็นนะคะ ประเพณีเขมรโบราณนะคะ เรียกลำตรดลำตรดลำตรดอ่าดูนะคะ
ធំចនីងហប់
เขาจะรำทุกบ้านนะคะ ปีใหม่มาเขาก็จะรำไปทุกบ้านทุกบ้านทุกบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านของเขานะคะ นี่แหละ เขาเรียกว่าลำลำตรดนะคะ
เบอร์บานาอันใจเงาเด็กเมียนว่ากำมาลัง
สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
โย